ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Poki Channel นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาตามหาหมัดที่มีเอฟเฟกต์ในกล่องฮาโลวีนกันนะครับ ก็เป็นกล่อง limited นะครับ เขียนว่า limited ราคาอยู่ที่ สองพันห้าร้อย นะครับ มาครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่าครับ นี่นะครับคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้ครับ เปิดมารอบแรกก็เกลือกันเลยนะครับ ไม่เป็นไรครับ ก็ต่อไปกัน ลุยกันต่อครับ อีกแล้ว อุ้ย คุณผู้ชม ได้แล้วครับ มันเป็นหมัดอะไรอ่ะ อุ้ย เสียงเอฟเฟกต์โคตรอลังการเลย หมัดอะไรเนี่ย ราคาอยู่ที่ ถ้าขายราคาอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน นะครับ อุ้ย สวยนะครับ สวยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปสุ่มกันต่อเลยดีกว่าครับ เดี๋ยว ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ อุ้ย อุ้ย เก้า หนึ่งหมื่นสุดท้ายผมจะได้หมัด ที่สุ่มจากกล่องฮาโลวีนด้วยงบหนึ่งแสนนะครับ ก็ได้ประมาณนี้เลย โอเคนะครับ ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ